ปอแม่ ก็ หนุ่มนะ วันนี้ก็ อ่า วันนี้ผมก็มาอู้เรื่อง การบริจาคนะ บริจาคคือบริจาคอวัยวะ ในร่างกายนะครับ ถ้า ผมถึงวันนั้นจริงๆนะ ก็ ถึงวันที่อ่ะสมองตาย ครับผม แต่แต่มันก็บ่ใช่ว่าเป็นกันง่ายๆเนาะ มันก็เฮาก็บ่ฮู้เหมือนกันว่าเฮาจะสมองตายก็นะ ถ้าเฮาเป็นอย่างอื่น ตายเฒ่า ตายแก่อันนี้แหมเรื่องหนึ่งนะ แต่อันนี้ พูดถึง ตายด้วยสมองสมองมันตายแล้วนะครับแต่อย่างอื่นมันยังใจได้อยู่นะ อยากให้พ่อกับแม่ บริจาคนะครับถ้าอยากถ้าถ้าถึงวันนั้นแต้ๆนะ อยากให้พ่อกับแม่บริจาคอวัยวะให้กับสภากาชาดนะครับ แล้ว เพื่อตีให้เปิ้น ได้เอาไปใจประโยชน์ กับหลายๆคนที่เขาต้องการอวัยวะ บ่ว่าจะเป็นหัวใจ บ่ว่าจะเป็นอวัยวะภายในที่สำคัญนะครับ ก็ อยากให้เอาไปเป็นประโยชน์เพื่อที่จะช่วยชีวิต ให้กับใครหลายๆคนนะครับผม ก็ อยากให้พ่อแม่ เต็มใจที่จะ ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่นี่ไปด้วยกันนะพ่อนะแม่เนาะ